สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพบพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ ขี่รถกายมา มาพ้องานเพิ่นจัดเทศกาลโชว์ว่าวพี่น้อง เป็นว่าวมาจากทั่วสารทิศพี่น้อง เขามาจัด รู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่ 2 พี่น้อง ที่ผมได้ผ่านมาพ้อ ไปสอบถามข้อมูลเบิ่ง ทุกอย่างฟรีครับในนี้ สามารถเอาอาหาร เอาเก้าอี้ มานั่งชมว่าวสวยๆ งามๆ ได้ฟรีครับ เพิ่นเปิดเทศกาลแต่ละปี ผมไปสอบถามข้อมูลมาหว่างหนึ่งนี่ว่าเพิ่นจัด 2 มื้อครับ จัดเสาร์กับอาทิตย์ ปีกายผมก็เคยผ่านมาถ่ายทำคลิปวิดีโออยู่ ปีนี้เลยลองมาเบิ่ง เพราะว่าได้สอบถามข้อมูลว่าเพิ่นจัดอยู่ 2 มื้อ ว่าวจะแตกต่างจากบ้านเฮา เบิ่งปลาหมึกทะเลตัวนี้พี่น้อง นี่ขนาดลอยอยู่เทิงฟ้า สายตายังสิงมาเบิ่งคนอยู่ <laughs> เฮ็ดได้ตลกดีพี่น้อง แตกต่างจากบ้านเฮา เบิ่งหมีน้อยตัวนั้นก็ได้ หมีน้อยลอยเดี่ยว ความสวยงามจะแตกต่างจากโซนทางไทยทางลาวเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นว่าวของสากลพี่น้อง เป็นของประเทศต่างประเทศเพิ่น โซนทางแคนาดา โซนทางอเมริกา ลมค่อนข้างแฮงพี่น้องมื้อนี้ เสียงอาจจะเป็นเสียงลมอู้อ้าวจักหน่อยเนาะ อ้าว ไก่แจ้สองตัวนั่นลอยนำกัน <laughs> เฮ็ดได้ตลกดีพี่น้อง ไก่ลอยฟ้า <laughs> ยังดีบ่เป็นไก่ ตัวทางใต้สงสัยเป็นไก่อเมริกาพี่น้อง เอ้ย ไก่จาเมกา ดำปื้อๆ พี่น้อง ยังดีเขาบ่ไปเฮ็ดไก่อบฟางเนาะ รูปสัญลักษณ์จะแตกต่างกันไปพี่น้อง ปลาวาฬตัวนี้มาอีกแล้วปีนี้ ปีกายผมก็มา ผมก็เห็นอยู่ ปีกายมีลูกน้อยลอยนำ ปีนี้ลูกหายไปไสบ่รู้พี่น้อง บ่เห็นลูกเพิ่นปีนี้ ปีกายนี่มีคู่น้อย มีตัวใหญ่กับตัวน้อยลอยคู่กัน ปีนี้ได้ตัวเดียวพี่น้อง แม่นหยังลอยนำก้นเพิ่น แมงกะพรุนบ่ <laughs> คันว่าปลาวาฬมันคือเป็นหัวแนวนั้น แม่หัวแหลมลูกเป็นหัวปูเนาะ <laughs> ม้าบินก็มีพี่น้อง โอ้ จักม้า จักแมว จักมังกร มังกรมาจาก มังกรนี่สงสัยของคนจีนบ่ <laughs> เพิ่นเฮ็ดได้ดีแฮงพี่น้อง ก็เป็นความสุขทางใจอีกอย่างหนึ่งเนาะ เราได้มาย่างเลาะย่างเที่ยว ที่จริงแล้ว 2-3 มื้อที่ผ่านมานี่ฝนตกพี่น้อง มามื้อนี้บรรยากาศเป็นใจให้เขาเจ้าขนาด สุดยอด สุดยอด บรรยากาศฟ้าฝนก็หยุดให้เพิ่นพี่น้องมื้อนี้ โอ้ สลับสีปานธงไทยเนาะนี่เนาะ น้ำเงินขาวแดง เป็นว่าวน้อยเฮ็ดเป็นชั้นๆ เรียงกัน เข้าท่า เข้าท่าพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ด เดี๋ยวย่างไปเบิ่งทางในกันพี่น้อง ต่างพาพี่น้องไปเลาะเล่น มื้อแลงนี่ได้ยินข่าวเพิ่นถามข้อมูลเพิ่นเมื่อกี้นี่ว่า ประมาณทุ่ม 2 ทุ่มพี่น้อง เพิ่นจะเปิดไฟ ว่าวพวกนี้จะติดไฟนำเพิ่นว่า แต่ว่าทุ่มหนึ่ง ทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่มอยู่ประเทศนี้ก็ยังบ่ทันได้มืดพี่น้อง เพิ่นว่ามื้อแลงมาเบิ่งเด้อ เขาสิติดไฟใส่ว่าวเพิ่นว่า เดี๋ยวถ้าเกิดมีเวลาว่างพอก็จะพาพี่น้องเฮาออกมาเบิ่งความงามไปนำกันพี่น้อง แต่ละบ้านแต่ละเมือง เพิ่นก็เฮ็ดแตกต่างกันไปเนาะ สถานที่ตรงนี้เป็นสนามบอลพี่น้อง เป็นสนามบอลของเทศบาล เทศบาลเมือง leamington ที่ผมอาศัยอยู่นี่แหละ ในสถานที่ตรงนี้กว้างพี่น้อง เป็นสนามบอล 16 สนามพี่น้องอยู่ในนี้ แต่ละสนามก็ใหญ่พี่น้อง แต่ว่าคนก็มาเล่นเฉพาะแค่ช่วงเทศกาล จัดกีฬาหมู่บ้าน จัดกีฬาเทศบาลนะพี่น้อง คันแม่นบ้านเฮาก็เป็นกีฬาสี กีฬาสีหมู่บ้าน หรือว่ากีฬาตำบลจั่งซี้นะครับ ที่จริงสถานที่ตรงนี้ค่อนข้างกว้างครับ โอ้ เพิ่นจัดได้งามแฮงพี่น้อง กงจักรอันนั้นก็หมุนลุยๆ อยู่ บ่รู้ว่าพี่น้องสิเหลียวเห็นบ่ กล้องผมซูมได้บ่ค่อยนั่นพี่น้อง มังกรนั่นก็มาเดี่ยวเลย บินเดี่ยว เพิ่นยังจะเอาขึ้นหลายอยู่พี่น้อง รู้สึกว่าคนกำลังทยอยมา ม้าน้ำอันนี้ บินบ่ขึ้น เบิดแฮงบินบ่ม้าน้ำ <laughs> ม้าสีส้มลอยอยู่เทิงฟ้า ปลาหมึกค่อนข้างงามพี่น้อง ปลาหมึกรู้สึกว่าโดดเด่นกว่าหมู่เลย พลิ้วไสวดีขนาด เขาเจ้ากำลังทยอยออกมาพี่น้อง เป็นงานโชว์ว่าวสากล ผมถามเพิ่นเมื่อกี้นี้ คันผมแปลบ่ผิด เพราะว่าภาษาอังกฤษมันก็เว้ายากเนาะพี่น้อง เพิ่นเว้ามาแนวหนึ่ง เราแปลได้สองสามอย่าง เพราะว่าเฮาก็บ่เป็นคนเก่งอังกฤษปานใดนะพี่น้อง สอบถามไปตามข้อมูล เดาไปนำพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อ เพราะว่า เดี๋ยวไปไกลๆ แฮ่งหลายอย่างพี่น้อง เพราะว่าข้อมูลทางอังกฤษผมก็บ่ค่อยเก่งพี่น้อง งูๆ ปลาๆ ตามประสาคนบ้านนอกเฮาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าจะพยายามสื่อสารหรือว่าพาพี่น้องย่างเบิ่ง มังกรตัวนั้น เมื่อคืนนี่ออกเที่ยวไกลบ่ ขาแข้งลอยเบิด บินบ่อยากขึ้น มังกรบ่มีกำลังพ่นไฟเลยพี่น้อง อ้าว แมวน้ำตัวนี้ เป็นไอเดีย เป็นความคิดของคนเฮาพี่น้อง เก่ง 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 สามารถเฮ็ดเป็นรูปร่างแนวนั้นแนวนี้ เฮ็ดให้บินขึ้นลอยขึ้นจากอากาศ ขึ้นไปอยู่เทิงอากาศได้ เดี๋ยวผมจะพาย่างเข้าไปทางในอีก เบิ่งมุมกว้างๆ ไกลๆ พี่น้อง ลอยอยู่เทิงฟ้า แถมท้องฟ้าเปิดแนวนี้ ออกมาค่อนข้างงามเลยครับ ทางนี้สะท้อนแสงแดดหน่อยหนึ่งครับ สิอ่อนตะกงจักรอันนั้นพี่น้อง งามขนาด บ่ขึ้น บ่ลอยขึ้น แต่ว่าหมุนอยู่นำดินพี่น้อง แปลกหูแปลกตาไปอีกอย่างหนึ่ง เบิ่งเขาจะเล่นว่าว ฝีมือในการเล่นเขาเจ้า คนห้าหกคนเล่นอยู่นำกัน แต่ว่าว่าวบ่พันกันพี่น้อง นี่แหละเป็นเกมการกีฬาอย่างหนึ่ง จากคนทั่วโลก รู้สึกว่าจะมีคนแขกนำพี่น้อง สามารถเฮ็ดให้หยุดตรง สามารถเฮ็ดให้หมุนไล่กันก็ได้ เก่ง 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 กงจักรมันก็เริ่มขึ้นแล้ว ลมมาแฮง ฝีมือมนุษย์บ่ธรรมดาพี่น้อง อาจจะบรรยายได้บ่หลายเด้อพี่น้อง เพราะว่าลมแฮง ผมบ่อยากให้เสียงเข้าวิดีโอ ฝีมือขนาดพี่น้องเขาจะเล่น เป็นว่าวน้อยๆ แต่ว่าหากโดดเด่นกว่าหมู่ ก็จะสามารถบังคับให้มันบินลอยไปลอยมา ไปตามแรงลมได้นะ ฝีมือ ฝีมือพี่น้อง ยอมรับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าพี่น้อง วิดีโอนี้ค่อนข้างยาว เดี๋ยวผมจะได้เฮ็ดเป็น EP 2 มาให้พี่น้องเฮาเบิ่งอีก เดี๋ยวผมจะพาเดินเข้าไปเบิ่งด้านในครับ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ บ๊ายบาย